สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องพหัส channel ครับ มื้อนี้ครับ วันที่ 27 สิงหาคม 2568 ครับ มื้อนี้ครับจะมาเน้นย้ำเลขของแม่สระบุรีนะครับ งวดที่แล้วแม่ให้มาครับผมเนาะคลิปแรกครับ บนครับเด่นที่ 6 ครับผมเนาะรอง 7 ครับ หลักหน่วยบนครับ 015 ครับ นี่ครับ จับคู่ให้บน 3 คู่ครับ 60 61 65 265 แล้วก็ 765 ครับผมเนาะเข้าที่ 65 ตรงๆนะครับ ล่างเด่นที่ 3 ครับก็ถือว่าแม่สระบุรีครับผมเนาะน่าติดตามมาครับผมคลิปนี้จะมาเน้นย้ำครับผมของแม่สระบุรีนะครับ แล้วก็โค้งสุดท้ายนะครับ โค้งสุดท้ายของแม่สระบุรีนะครับ งวดที่แล้วให้มาครับผมนี่ครับ765ครับผมเนาะแล้วก็65นะครับ ล่างเด่นที่ 3 ครับ ให้39ครับผมเนาะเลขออก63ครับ เน้นย้ำของแม่สระบุรีนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามเด้อครับผมเนาะกดไลค์กดแชร์ครับมื้อนี้กะวันที่ 27 สิงหาคมครับผมเนาะอีกประมาณ4-5 มื้อเลขก็ออกแล้วครับผม เดี๋ยวโค้งสุดท้ายเดี๋ยวผมตามแม่สระบุรีให้ครับผมเนาะประมาณวันที่ 29 30 ครับจะโทรหาแม่ใหม่แต่ว่าคลิปนี้มันเน้นย้ำของแม่สระบุรีนะครับผมเนาะเน้นย้ำของแม่สระบุรีนะครับ บรรยากาศหน้าบ้านนะครับ บรรยากาศหน้าบ้านมีธงชาติไทยด้วย นี่ครับ บรรยากาศหน้าบ้านครับ ที่ไหนฝนตกบ้างครับผมเนาะบ้านผมก็ถือว่ามื้อนี้ก็อากาศครึมๆครับแต่ว่ามื้อวานนี้ครับผมเนาะฝนตกทั้งคืนทั้งวันครับเมื่อวานครับมื้อวานนี้เดินทางไปรับแม่น้องคำแพงมาครับผมเนาะนี่ครับทำรั้วที่ทุ่งนานะครับผมเนาะทำอะไรเอ่ยแม่น้องคำแพง ข้างบ้านอ๋อตากผ้านะครับ ตากผ้าบ่เท้า
ตากผ้าตัวบ่ซักผ้าจักมื้อเนาะตั้งแต่เมียไปว่า
บ่ซักจังได๋เว้าไปเนาะ
ตั้งแต่เมียกลับบ้านบ่ซักผ้าเลยเต็มตะกร้าอยู่
เว้าไป เว้าไปเนาะบ่ซักจังได๋งึดหลายบ่ซักจะมีน้องมันใส่บ่ตั้ง20 มื้อกลับบ้านลาวไป
ก็หยอกซื่อๆดอก
นี่ครับ
ตากผ้าก่อน
เดี๋ยวผมพา FC ทางช่องครับผมเนาะมาดูชุดเม็ดเดียววัดใจของ FC โคราชก่อนนะครับ ชุดเม็ดเดียววัดใจของ FC โคราชนะครับ นี่ครับ งวดก่อนนะครับผม ล่าง 50 ตรงๆครับงวดก่อนครับ งวดที่แล้วให้มาครับ นี่ครับ ล่างเม็ดเดียววัดใจครับ ชัดเจนทันใจนะครับ63ตรงๆครับ63ตรงๆนะครับ งวดนี้นะครับงวดนี้ ชัดเจนทันใจหรือว่าล่างเม็ดเดียววัดใจครับผมเนาะนี่ครับ28เม็ดเดียวครับ28เม็ดเดียวครับ แคปหน้าจอเด้อครับผมเนาะ แคปหน้าจอนะครับ มื้อนี้ก็วันที่27ครับผมเนาะเดี๋ยวประมาณวันที่29 30ครับผมจะโทรหาแม่สระบุรีอีกทีนึงครับผมต้องต่อว่าคลิปนี้ มาเน้นย้ำของแม่สระบุรีให้ FC ทางช่องนะครับ เดี๋ยวสำหรับ FC ทางช่องครับผมเนาะที่ฝากรายชื่อผมมานะครับ ที่ฝากรายชื่อผมมาเปิดดวงกับปู่40นะครับประมาณวันที่30สิงหาครับผมเนาะจะเดินทางไปหาปู่40ครับผมนำรายชื่อไปให้ปู่40เปิดดวงเปิดโชคเปิดลาภให้ FC ทางช่องครับ มาดูของ แม่สระบุรีดีกว่าครับ ของแม่สระบุรี ก็ถือว่าเลขแม่น่าติดตามมากครับผมเนาะ ถ้า FC ทางช่องจำได้ครับผมเนาะงวดที่46บนนะครับแม่ให้4664เม็ดเดียวนะครับ นี่ครับโค้งสุดท้ายแม่ให้มากครับ76565นะครับแต่ว่าแม่ว่า แม่ถูก3ตัวครับผมเนาะแม่รูดหลักร้อยครับผมรูดหลักร้อยเอาหลักร้อยตั้งแต่0ถึง9ใส่นะครับผมเนาะเอาหลักร้อยใส่นะครับ นี่ครับ แล้วก็งวดนี้แม่ให้มาแล้วครับงวดนี้ครับ งวดนี้ของแม่สระบุรีนะครับให้มาครับ บนครับเด่นที่ 8 รอง 9 ครับ หลักหน่วยบนนะครับผมเนาะหลักหน่วยขอมา2งวดติดต่อกันแล้วแต่ว่าสูตรนี้ผมเห็นมีปู38ใส่แล้วก็มีของอาจารย์ตีใส่ครับเนาะตรงกันครับผม หลักหน่วยบนครับ056ครับ บนจับคู่ให้นะครับมี2คู่ครับ86แล้วก็80ครับ186 986ครับ นี่ครับ ล่างครับเด่นที่4รอง5ครับ เลขติดล่างครับ9012ครับ ล่างให้3คู่ครับ04 14 24ครับ04 14 24นะครับของแม่สระบุรีนะครับ แคปหน้าจอเด้อครับผมเนาะ แคปหน้าจอนะครับ นี่ครับ เดี๋ยว โค้งสุดท้ายเดี๋ยวผมตามให้ครับผมเนาะประมาณวันที่29 30ครับผมเนาะเดี๋ยวผมโทรหาแม่ครับผม นี่ครับ แคปหน้าจอครับ อากาศครึ้มๆครับที่ไหนฝนตกบ้างครับผมเนาะที่ไหนร้อนบ้างครับผม นี่ครับอากาศครึมๆครับผม วันนี้27แล้วครับ วันนี้27แล้ว แล้วก็มี FC ทั้งช่องถามผมมาว่าพหัสงวดนี้ ชอบตัวไหนนะ ผมชอบที่94นะครับแล้วก็1221นะครับ9449แล้วก็1221นะครับเพราะว่าเลข12ครับผมเนาะผมฝันว่า มีรุ่นพี่ครับผมเนาะในหมู่บ้านครับผม ในความฝันนะฝันว่าเพิ่น เสียชีวิตครับผมเนาะเพิ่นว่าอย่าลืมเด้อ วันที่12ครับผมเนาะหรือว่า1221ครับผม มักกะตามใดบ่มักกะผ่านครับผมเนาะ กะสุดท้ายนี้ครับก็ขออวยพรให้ FC ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับผมเนาะสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่กดไลค์กดแชร์นะครับคลิปนี้สวัสดีครับ